ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ โอ้โห ตอนนี้คงไม่มีอะไรจะร้อนแรงไปกว่ายาในกลุ่ม GLP-1 แล้วนะคะ ในฐานะตัวช่วยลดน้ำหนักที่ต้องบอกว่าได้ผลดีเยี่ยมจริง ๆ แต่มันก็เริ่มมีเสียงเตือนดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เกี่ยวกับผลข้างเคียงที่น่ากังวล นั่นก็คือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปพร้อม ๆ กับไขมัน วันนี้เราเลยจะมาคุยกันในคำถามสำคัญที่ว่า การที่กล้ามเนื้อหายไปในปริมาณมากขนาดนี้ มันคือความเสี่ยงระยะยาวที่เราต้องกลับมาคิดใหม่หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ราคาที่ต้องจ่ายซึ่งยอมรับได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างที่เรากลัวกัน วันนี้ดิฉันจะมาในมุมที่ว่าการสูญเสียกล้ามเนื้อระดับนี้เป็นความเสี่ยงที่เรามองข้ามไม่ได้เลยค่ะ เพราะบทบาทของกล้ามเนื้อเนี่ยมันซับซ้อนและสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ส่วนผมจะขอเสนออีกมุมหนึ่งครับว่าแม้ปริมาณกล้ามเนื้อจะลดลงก็จริง แต่คุณภาพของกล้ามเนื้อที่เหลืออยู่ มันอาจจะดีขึ้นจนน่าทึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะช่วยรักษากำลัง หรืออาจจะทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นด้วยซ้ำและเอาเข้าจริงเรายังไม่มีหลักฐานชัดๆ เลยว่า ผลเสียระยะยาวที่พูดกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง
งั้นขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะคะ คือต้องยอมรับเต็มปากเลยว่ายา GLP-1 นี่มันมหัศจรรย์มากในการลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมัน ซึ่งเป็นประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพเลย แต่เราต้องมองเหรียญอีกด้านด้วยค่ะ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันค่อนข้างน่าตกใจนะคะ คือในน้ำหนักตัวทั้งหมดที่ลดลงไปเนี่ย มีสัดส่วนที่เป็นมวลกายไร้ไขมัน ก็คือกล้ามเนื้อเป็นหลักปาเข้าไปถึง 25-39%ตัวเลขนี้มันสูงกว่าการลดน้ำหนักด้วยการคุมอาหารแบบปกติหลายเท่าเลยนะคะ ถ้าให้เห็นภาพชัดขึ้น อัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการใช้ยาเนี่ยเทียบเท่ากับการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยของผู้สูงอายุหลายปีรวมกันเลยนะ ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือ คนส่วนใหญ่คิดว่ากล้ามเนื้อมีไว้แค่ออกแรงยกของ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ กล้ามเนื้อของเราเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าเมตาบอลิซึมของร่างกาย เป็นคลังสำรองโปรตีนที่ใหญ่ที่สุดที่ร่างกายจะดึงไปใช้เวลาเราป่วยหนัก บาดเจ็บหรือติดเชื้อ ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ กล้ามเนื้อไม่ได้มีไว้แค่ยกของหนัก แต่เป็นเหมือนโรงงานผลิตฮอร์โมนสำคัญที่เรียกว่าไมโอไคซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้จัดการของร่างกาย คอยสั่งการระบบเผาผลาญ ระบบภูมิคุ้มกัน เลยไม่ใช่แค่เสียแรง แต่เรากำลังเสียผู้จัดการคนสำคัญของร่างกายด้วย ดังนั้นการที่กล้ามเนื้อหายไปเยอะขนาดนี้ มันเลยเชื่อมโยงโดยตรงกับปัญหาสุขภาพในอนาคตค่ะ โดยเฉพาะภาวะที่น่ากลัวมากที่เรียกว่า Sarcopenic Obesity หรือพูดง่ายๆก็คือ ผอมซ่อนไขมันค่ะ คือวันที่เราหยุดยาแล้วน้ำหนักดีดกลับขึ้นมา ส่วนใหญ่ที่กลับมา มันคือไขมันล้วนๆ
ตกใจนั้นมันส่งผลเสียจริง ๆ ในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน ประเด็นหลักของผมเลยก็คือ การเสียปริมาณไม่ได้แปลว่าต้องเสียคุณภาพการทำงานเสมอไป เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากการผ่าตัดลดความอ้วน ซึ่งก็เป็นการลดน้ำหนักอย่างห้วมหาเหมือนกัน พบว่าถึงแม้คนไข้จะเสียมวลกล้ามเนื้อไปเยอะ แต่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกลับไม่ได้ลดลงตามสัดส่วนเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่นำมาสู่แนวคิดเรื่องคุณภาพของกล้ามเนื้อ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีสเต็ก2ชิ้นที่หนักเท่ากัน ชิ้นแรกมีไขมันแทรกอยู่เยอะมากเหมือนเนื้อวากิว อีกชิ้นเป็นเนื้อแดงล้วนๆ แน่นอนว่าชิ้นที่เป็นเนื้อแดงล้วนๆ ก็เหมือนกล้ามเนื้อคุณภาพดี คือมีพละกำลังอัดแน่นมากกว่าในน้ำหนักที่เท่ากัน ผมกำลังจะบอกว่า ยา GLP-1 อาจจะช่วยรีดไขมันที่มันแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อ หรือที่เรียกว่า myosteatosis ออกไปทำให้กล้ามเนื้อที่เหลืออยู่มีคุณภาพดีขึ้น เหมือนเราเปลี่ยนสเต็กติดมันให้กลายเป็นเนื้อสันในที่ลีนและแข็งแรงกว่าเดิม ดังนั้นถึงแม้ปริมาณกล้ามเนื้อจะลดลง แต่คุณภาพที่ดีขึ้นอาจจะชดเชยกันได้ทำให้ความแข็งแรงโดยรวม อาจจะเท่าเดิมหรือดีขึ้นด้วยซ้ำผมเลยมองว่าความเสี่ยงที่เรากลัวกัน มันอาจจะยังเป็นแค่ทฤษฎีที่ถูกประเมินไว้สูงเกินไป เมื่อเทียบกับประโยชน์มหาศาลจากการลดไขมันที่เห็นผลชัดเจนแล้ว
โอเค เห็นด้วยเรื่องคุณภาพกล้ามเนื้อนะคะ เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก แต่ถ้ามองในมุมกลับกันล่ะคะ การที่เราไปโฟกัสแต่เรื่องความแข็งแรงอย่างเดียว มันทำให้เรามองข้ามหน้าที่อื่นของกล้ามเนื้อที่สำคัญไม่แพ้กันไปหรือเปล่าคะ
หมายถึงหน้าที่ด้านเมตาบอลิซึมที่คุณพูดถึงตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความแข็งแรงมันเป็นแค่แง่มุมเดียว แล้วหน้าที่ในการเป็นโรงไฟฟ้าเผาผลาญพลังงาน เป็นคลังโปรตีนยามฉุกเฉิน หรือเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนไมโอไคน์ที่คอยคุมระบบภูมิคุ้มกันล่ะคะ บทบาทพวกนี้มันผูกอยู่กับปริมาณหรือมวลของกล้ามเนื้อโดยตรงเลยนะ การที่โรงงานพวกนี้มันเล็กลงหรือหายไป มันต้องส่งผลกระทบกับภาพรวมแน่ๆ ถึงแม้ว่ากำลังแขนกำลังขาเราอาจจะยังเท่าเดิม มันเหมือนเรามีรถที่เครื่องยนต์เล็กลง ถึงจะยังวิ่งได้ แต่พอเจอทางชันหรือต้องเร่งแซงฉุกเฉินมันก็ไม่มีกำลังพอ ในที่นี้ก็คือความสามารถของร่างกายในการรับมือกับการเจ็บป่วยหนักๆไงคะ
เป็นประเด็นที่ดีครับ แต่ผมว่าเราต้องมองภาพรวมของทั้งระบบนะ ไม่ใช่มองแค่อวัยวะเดียว ประโยชน์มหาศาลทางการเผาผลาญที่ได้จากการลดไขมันสะสมทั่วร่างกายเป็น 10 กิโลกรัมเนี่ย มันอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าผลเสียจากการที่กล้ามเนื้อบางส่วนหายไปก็ได้นะ ลองคิดดูสิครับ การที่ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ การอักเสบทั่วร่างกายลดลง ความดันดีขึ้น ไขมันในเลือดดีขึ้น ผลลัพธ์สุทธิที่เกิดขึ้นกับสุขภาพโดยรวมมันอาจจะยังเป็นบวกอย่างมหาศาล การลดไขมันปริมาณมาก มันเหมือนการรีเซ็ตระบบเผาผลาญทั้งหมด ซึ่งประโยชน์ตรงนี้มันอาจจะใหญ่พอที่จะกลบผลกระทบจากการเสียมวลกล้ามเนื้อบางส่วนไปแล้วก็ได้
ฟังดูดีนะคะ แต่ดิฉันว่ามันเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อย เพราะมันมองข้ามความจริงที่เจ็บปวดข้อหนึ่งไป นั่นคือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนไข้หยุดยา
อ่า ประเด็นเรื่องน้ำหนักที่กลับมาหรือ weight regain ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงลิบหรือถึงจุดที่น้ำหนักคงที่แล้วหยุดยา ข้อมูลมันค่อนข้างชัดเจนว่าน้ำหนักที่กลับคืนมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันคือไขมันไม่ใช่กล้ามเนื้อที่เสียไป วงจรการลดแล้วเพิ่มน้ำหนักซ้ำๆหรือที่เรียกว่า weight cycling แบบเนี้ยมันจะทำให้องค์ประกอบร่างกายเราแย่ลงเรื่อยๆ ทุกรอบ และมันจะนำไปสู่ภาวะ Sarcopenic Obesity ที่พูดถึงตอนต้นโดยตรงเลย ซึ่งนี่แหละค่ะ คือระเบิดเวลาของจริง
แล้วภาวะนี้มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
มันน่ากลัวมากค่ะ ลองนึกภาพคนคนหนึ่งที่ดูภายนอกอาจจะไม่อ้วนมาก หรืออาจจะดูผอมด้วยซ้ำ แต่ข้างในร่างกายแทบไม่มีกล้ามเนื้อเลย มีแต่ไขมันสะสมอยู่เต็มไปหมด โดยเฉพาะไขมันในช่องท้อง คนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โรคหัวใจและภาวะดื้ออินซูลิน สูงกว่าคนอ้วนปกติด้วยซ้ำไป เพราะไม่มีกล้ามเนื้อมาช่วยจัดการน้ำตาลในเลือด แถมยังเคลื่อนไหวลำบาก ล้มง่าย กระดูกหักง่ายในระยะยาว นี่คือสิ่งที่เราอาจจะกำลังสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัวให้กับคนไข้ในอีก 5-10 ปีข้างหน้าค่ะ
โห พอคุณพูดถึง Sarcopenic Obesity แบบนี้ ผมนึกภาพออกเลย มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะนะ แต่ผมสงสัยนิดนึงครับ ความเสี่ยงที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี้ย มันเป็นปัญหาของยา GLP-1 โดยเฉพาะ หรือจริง ๆ แล้วมันคือปัญหาของการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วทุกรูปแบบกันแน่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารแบบสุดโต่งหรือแม้แต่การผ่าตัดกระเพาะ มันก็เสี่ยงต่อการเสียกล้ามเนื้อและเกิดโยโย่เอฟเฟกต์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็จริงค่ะ มันเป็นความเสี่ยงของการลดน้ำหนักเร็วทุกรูปแบบ
ถ้าอย่างนั้นทางออกก็ไม่ใช่การปฏิเสธยา ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง แต่คือการใช้มันอย่างฉลาดและมีกลยุทธ์ใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลของเราก็พูดชัดเจนว่าต้องทำควบคู่ไปกับการปรับโภชนาการ ให้กินโปรตีนสูงๆ และที่สำคัญคือต้องออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือเวทเทรนนิ่งเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ ยามันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ทุกอย่างได้ เราต้องสอนให้คนไข้ ใช้เครื่องมือนี้ให้ถูกต้อง ควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงที่คุณกังวล
เห็นด้วย100%เลยค่ะ ว่าแนวทางแบบผสมผสานเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด แต่ในโลกความเป็นจริง การจะผลักภาระไปให้การออกกำลังกายและโภชนาการทั้งหมด มันอาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อยนะ คนส่วนใหญ่ที่ใช้ยาเหล่าเนี้ยเขาก็มักจะมีอุปสรรคในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่มาถึงจุดที่ต้องใช้ยา เรากำลังพูดถึงการสูญเสียกล้ามเนื้อในอัตราที่สูงมาก ซึ่งมันอาจจะต้องใช้ความพยายามในการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเพื่อชดเชย การที่เราบอกว่าก็ไปออกกำลังกายเพิ่มสิมันอาจจะง่ายที่จะพูด แต่ทำได้ยากสำหรับคนไข้ส่วนใหญ่
ผมเข้าใจประเด็นนั้นนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ต้องกลับมาที่จุดเดิมคือ ณ ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลการศึกษาระยะยาวจริง ๆ ที่เชื่อมโยงการใช้ยากลู GLP-1 กับภาวะเปราะบางหรือ fragility หรือภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย Sarcopenia ได้อย่างชัดเจนเลยนะ งานวิจัยที่มีอยู่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามนี้โดยเฉพาะ เรากำลังถกเถียงกันถึงความเสี่ยงในอนาคต โดยอิงจากตัวชี้วัดระยะสั้นอย่างการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบร่างกายเท่านั้น การจะฟันธงว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ทางคลินิกที่เลวร้ายในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า มันยังเป็นแค่การคาดการณ์อยู่เลย
ดิฉันว่ามันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง การที่เรายังขาดข้อมูลระยะยาวเนี้ยแหละ คือเหตุผลที่เรายิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้น ไม่ใช่ลดความกังวลลง การเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนทางชีวภาพที่ชัดเจนขนาดนี้ โดยอ้างว่ายังไม่มีคนล้มป่วยให้เห็น มันเหมือนกับการเห็นรอยร้าวเล็ก ๆ บนเขื่อน แล้วบอกว่าค่อยซ่อมตอนที่เขื่อนใกล้จะแตกแล้วกัน การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในระดับนี้มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว และบทบาทของมันต่อสุขภาพก็เป็นที่ยอมรับกันในวงการแพทย์ การรอให้ผลเสียปรากฏในอีกหลายปีข้างหน้าก่อนจะลงมือทำอะไร ดิฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่รอบคอบอย่างยิ่ง
ผมไม่ได้บอกให้เพิกเฉยนะครับ แต่ผมกำลังบอกว่าเราต้องชั่งน้ำหนักให้ดีระหว่าง ความเสี่ยงที่ยังเป็นทฤษฎี กับประโยชน์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ววัดผลได้แล้ว ประโยชน์ของการลดน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญต่อโรคหัวใจ ความดันเบาหวาน มันมีหลักฐานที่จับต้องได้และหนักแน่นมาก การที่เราไปโฟกัสกับความเสี่ยงที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์มากเกินไป มันอาจจะทำให้คนไข้ที่จำเป็นต้องได้ประโยชน์จากยาเหล่านี้จริง ๆ เกิดความกลัวจนไม่กล้าใช้ เราควรจะให้ความสำคัญกับการสื่อสารและจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ผ่านการดูแลแบบองค์รวมที่คุณก็เห็นด้วย มากกว่าที่จะสร้างความตื่นตระหนกจากข้อมูลที่ยังไม่สมบูรณ์
ถ้าให้ดิฉันสรุปมุมมองของตัวเองอีกครั้งนะคะ ยา GLP-1 เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการลดไขมันและช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ แต่การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นพร้อมกันมันเป็นเหมือนดอกเบี้ยที่มีราคาแพง และเราต้องใส่ใจอย่างยิ่งยวด ผลกระทบของมันมีมากกว่าแค่เรื่องแรงน้อยลง แต่มันคือสุขภาพของระบบเผาผลาญ ภูมิคุ้มกัน และองค์ประกอบร่างกายในระยะยาว โดยเฉพาะความเสี่ยงของภาวะผอมซ่อนไขมันเมื่อน้ำหนักกลับมาเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงนี้ไม่ควรถูกมองข้ามหรือประเมินต่ำเกินไปในการตัดสินใจทางการแพทย์ค่ะ
ส่วนผมยังคงยืนยันในมุมมองที่ว่า เราต้องมองที่ประโยชน์สุทธิต่อสุขภาพโดยรวม ซึ่งการลดไขมันได้มหาศาลนั้น ได้ปรับปรุงระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นยังไม่มีหลักฐานฟันธงว่าจะนำไปสู่การสูญเสียการทำงานของร่างกายหรือผลเสียในระยะยาว และแนวคิดเรื่องคุณภาพกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น ก็อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดผลกระทบนั้นได้ การจัดการความเสี่ยงจึงควรทำผ่านการดูแลแบบองค์รวม สอนให้คนไข้ใช้เครื่องมือนี้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่การหวาดกลัวเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพครับ
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่าการลดน้ำหนักในทางการแพทย์ มันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ลดไปกี่กิโล แต่เป็นเรื่องคุณภาพของน้ำหนักที่ลดลงด้วย การที่เรามาถกเถียงกันอย่างจริงจังเรื่องสุขภาพของกล้ามเนื้อ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง
ถูกต้องเลยครับ และมันยังชี้ให้เห็นว่า ทางออกที่ดีที่สุดคือแนวทางแบบผสมผสานที่ต้องทำควบคู่กันไป ทั้งการใช้ยาที่เหมาะสม โภชนาการที่เน้นโปรตีน และการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุด และลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด ซึ่งชัดเจนว่าเรื่องนี้ยังมีอะไรให้เราต้องศึกษา และเรียนรู้เพิ่มเติมอีกมากจากข้อมูลที่เรามีในปัจจุบันครับ